ความนิดหนึ่งตอนที่พี่สายหยุดมารับ งานเป็นทนายความให้กับทนายตั้มนักข่าวตอนนั้นถามเยอะบอกว่าพี่สายหยุด
อืม
พี่มั่นใจหรือเปล่ามาทำคดีเนี่ยตอนนั้นพี่สายหยุดบอกว่ามั่นใจสิถ้าไม่มั่นใจเนี่ยผมไม่รับงานหรอก
ค่ะ อืม ถูก
จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้เสร็จครับไปไปมามาด้วยหลักฐานที่อาจารย์ปานเทพและคุณอาสนธิเปิดไปเรื่อยๆกองปราบก็ทำงานไปเรื่อยๆถูกไหมครับมันโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนค่อนข้างชัดเจน
อืม
จนกระทั่งมีคนไป แนะนำ สายหยุด
ค่ะ
พอเถอะ
อืม
ถอยออกมาเพราะว่าเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารเนี่ยถ้าเกิดว่าทนายสายหยุดเอายื่นเข้าไปในชั้นศาลเนี่ย
อ่า
โดนด้วยนะ
เดี๋ยวจะโดนในฐานสมรู้ร่วมคิดและตอนนี้
ซวยเลยนะ
คนรอบตัวของทนายสายหยุดนะเอาจริงๆนะก็โดนกดดันไปด้วยเมื่อวานนี้ทนายสายหยุดเนี่ยเข้าไปคุยกับทนายตั้มก่อนที่จะมาแถลงว่าหยุดแล้วก็ได้
ช่วงบ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นักข่าวรอเต็มเลย ก่อนหน้านี้ก็เหมือนโยนหินถามทางว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขายอมคืนเงินให้กับเจ๊อ้อยทั้งหมดเลยเนี่ยเจ๊อ้อยจะว่ายังไงเดี๋ยวผมจะไปบอกตั้มต่อในคุก
อืม ค่ะ
ปรากฏว่าทนายตั้มสู้หัวชนฝาถูกไหม
ไม่ยอม
เมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ประมาณสักบ่ายๆตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นครับพี่ปาเกียวนะทนายสายหยุดเพ็งบุญชู ประกาศชัดเจนนะครับ จะให้ทำดำเป็นขาวนั้นผมทำไม่ได้ขีดเส้นใต้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
จะให้ทำให้ดำเป็นขาวนั้นผมทำไม่ได้ แล้วก็ขอประกาศยุติบทบาทการเป็นทนายความให้กับทนายตั้ม
อืม
พี่สายหยุดบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยพี่อาคมก็คือทนายอาคมเนี่ยเขาก็ เป็นทนายความดูแลคดีเกี่ยวกับเมียของตั้มก็คือคุณเดือนนะครับไปพูดคุยแจ้งรายละเอียดแนวทางในการต่อสู้ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยมีการรวมสำนวนคดีแล้วนะ
ค่ะ อืม
ศาลตั้งต้นก็คือ71ล้านถูกไหมแล้วก็ยังมีประเด็นฉ้อโกงอีก39ล้านมันเส้นเดียวกันจนกลายเป็นฉ้อโกงเป็นปกติธุระ
ค่ะ
พี่สายหยุดบอกต่อนะครับบอกว่าการสู้คดีนั้นเท่าที่ดูจากพยานหลักฐานที่เปิดออกมาเรื่อยๆมันชัดเจนจริงๆมันสู้ยากอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำให้ตั้มเนี่ยสารภาพซะเถอะในการฉ้อโกงเงินเนี่ยนะแต่ว่าตั้มก็สู้หัวชนฝาไงเพราะฉะนั้นในเมื่อนะ ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ก็จำเป็นครับที่จะต้อง ยกเลิกการเป็นทนายความถูกไหมคุณก้อย
ค่ะ ก็คือไปบอกกับทนายตั้มนั่นเองก่อนที่จะออกมาแถลงนะคะไปบอกกับทนายตั้มที่เรือนจำในตอนเช้าแล้วทนายสายหยุดยังบอกด้วยว่าทนายตั้มเนี่ยก็น้ำตาคลอเหมือนกันบอกเอาพี่จะทิ้งผมแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆทนายสายหยุดเขาบอกว่าสู้ไปมันก็ไม่ชนะอ่ะ
อืม
ลักษณะคือโดยส่วนตัวที่ทนายสายหยุดมองอย่างนั้นแล้วก็ในเมื่อทนายกับลูกความมองไม่เหมือนกันเขาบอกงั้นก็แยกกันเดินดีกว่าแต่ในความเป็นเพื่อนในความเป็นพี่น้องมีอะไรให้ช่วยก็ยังช่วยอยู่
อืม อืม
ก็พูดจนทนายตั้มเขาเข้าใจอ่ะ
อืมอืมเพื่อนก็คือเพื่อน
ใช่ค่ะ
ส่วนงานก็คืองานเพราะถ้ายังคงยื่นเอกสารที่มันปลอมแปลงขึ้นมาแล้วไปยื่นให้กับท่านผู้พิพากษาหรือว่าศาลท่านเนี่ย
ค่ะ
คุกนะครับ
คือภาษาชาวบ้านน่ะเหมือนเราจะซวยไปด้วยอ่ะทนายสายหยุดเขาก็พูดประมาณนี้
โดนด้วยนะ ถูกไหม มันมีกรณีศึกษาอย่างก่อนหน้านี้คดีแอมไซยาไนด์ถูกไหม
ค่ะ ถูกค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราถามพี่สายหยุดบอกว่าตอนที่พี่สายหยุดบอกกับทนายตั้มในคุกว่ายุติการเป็นทนายความแล้วนะความคิดเห็นเราไม่ตรงกันถามว่าตอนนั้นนะตั้มโกรธไหมพี่สายหยุดบอกว่าตั้มมันโกรธนะ
ก็เหมือนมาทิ้งไว้กลางทางอะไรแบบนี้นะคะคือในส่วนของทนายตั้มที่ยืนยันบอกว่าจะสู้คดีต่อเนี่ยทนายสายหยุดเองก็มองว่าถ้าเกิดทนายตั้มเขามั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยก็แล้วแต่เขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยทนายสายหยุดอธิบายเพิ่มเติมมาด้วยนะคะเพราะว่าทนายตั้มเนี่ยเขาอยู่นอกเรือนอยู่ในเรือนจำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพออยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาไม่ได้รับรู้ข่าวสารภายนอกมากนักแต่คนข้างนอกเนี่ยได้ข้อมูลข่าวสารมาโดยตลอดแล้วข้อมูลเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างเรื่องที่ทนายสายหยุดมองว่าทนายตั้มไม่ควรจะสู้ต่อเพราะอะไรรู้ไหมเพราะวันนั้นน่ะที่ทนายสายหยุดไปหาทนายตั้มเนี่ยทนายสายหยุดก็บอกแล้วว่าเล็กกับคนขับรถของทนายตั้มเขารับสารภาพกับตำรวจไปแล้วนะ
เล็กก็คือคนที่ครั้งหนึ่งทนายตั้มเนี่ยเคยไปช่วยเรื่องคดียา
ใช่ค่ะ
และมีบุญคุณต่อกัน
เอามาเป็นคนขับรถ
แต่ ณตอนนี้เนี่ยคายกับเจ้าหน้าที่ไปหมดแล้ว
ให้การสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วว่าเป็นคนไปเอาเงิน20 ล้านมาแล้วก็เอามาไว้ที่บ้านของทนายตั้มที่พุทธมณฑล
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะคือเขาบอกไปหมดแล้วนะ เนี่ยทนายสายหยุดก็อธิบายกับทนายตั้มนะคะแต่ทนายตั้มเขาไม่รู้ไงเขาก็เลยยังยืนยันหัวชนฝาว่ายังไงเขาก็จะสู้ ลองฟังดูค่ะ
ก็เลยกลับมาหารือกันว่า จะทำต่อหรือไม่ทำต่อยังไง ผมก็วางเงื่อนไขตั้งแต่ต้นว่าถ้า39 ล้านเนี่ยครับ พี่ตั้มเกี่ยวข้องหรือผมเชื่อว่าเกี่ยวข้องผมไม่ทำแล้วผมก็โทรไปถามร้อยเวรวันเสาร์ ว่า39 ล้านเนี่ยเขาจะแยกคดีหรือจะรวมคดีเดิมครับร้อยเวรเขาแจ้งว่ารวมกับคดีเก่า อีก3 คดีใช่ไหมครับเขาบอกถ้ารวมเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะสู้ไปไม่ไหว ให้เขารับสารภาพได้ไหม แล้วเงินที่เอามาก็คืนเขาไปส่วนอีก3 อย่างเนี่ย จะสู้ก็สู้เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองทีนี้เขาบอกเขาจะสู้ทุกอย่าง พอเขาจะสู้ทุกอย่างเนี่ยครับผมก็เลยบอกถ้าจะสู้ทุกอย่างผมคงทำคดีให้ไม่ได้ เพราะจะมีความผิดเกี่ยวกับเอกสารอีกที่จะมาแจ้งเพิ่มอ๋อผมไม่ทำอยู่แล้วก็ยิ่งถามว่าไปคุยยังไงผมคุยกับเขาแบบนี้แล้วผมบอกว่าถ้าจะสู้ผมไม่ทำต่อ นะครับให้เขาหาทนายท่านใหม่ที่มีแนวคิดตรงกันกับเขามาทำต่อจากผมครับ
ตามนั้นทีนี้เสร็จคำถามที่ตามมาก็คือใครจะเป็นทนายความให้กับทนายตั้มคนต่อไปต่อจากพี่สายหยุด
เออ
หลายคนจับจ้องไปพี่เดหรือเปล่า
เออใช่ใช่แต่ว่าเรื่องนี้พี่เดชออกมาพูดด้วยนะแต่พูดแบบ
เดี๋ยวจะไปถึง
แบ่งรับแบ่งสู้เนาะ
แต่ทนายสายหยุดบอกแบบนี้ครับบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่จะเป็นทนายความให้กับตั้มเนี่ยอันเนี้ยก็คงจะต้องเข้าไปพูดคุยกับทนายตั้มเองในเรือนจำนะ
ค่ะ ถูก
แล้วคุณก็มาประกอบกันเองกับหลักฐานต่างๆนานาที่อยู่ด้านนอกด้วยและกับทนายตั้มด้วยเนี่ยพิจารณากันเอาเองว่าคุณจะรับงานหรือไม่
ค่ะ
อีกครั้งครับพี่สายหยุดฮะ
ไม่ยุ่งอ่ะพอผมบอกผมไม่ทำก็คือก็เหลือแค่ฐานะเป็นเพื่อนกัน ไปเยี่ยมสารทุกข์สุขดิบก็ว่าไปแต่เรื่องคดีผมไม่ยุ่งแล้วแค่นั้นเองไม่เอาแล้ว
แล้วพอไปปฏิเสธเขาโกรธอะไรไหมครับ
ไม่โกรธหรอกฮะก็ทนายเหมือนกันเหมือนพี่ให้ผมทำคดีผมบอกพี่มันน่าจะไปแบบนี้พี่บอกพี่จะเอาแบบนี้เอามึงก็ทำเองสิ
อืม
ก็มึงคิดไม่เหมือนกูแล้วอ่ะ
เขาจะหาว่าทิ้งเพื่อนอะไรไหม
ก็ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งอะฮะมันเป็นจ้างครับผมไม่ได้ช่วยฟรีฮะ
แล้วอย่างนี้ความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนมันจะแตกไหมอะครับ
อืม
แล้วคนอื่นแท้จริงกว่าผมอีกอะถูกไหมอะแล้วผมไม่ออกมาหน้าซื่อตรงนี้คุณรู้ไหมผมเป็นเพื่อนเขาผมถามอย่างนี้ก่อนดีกว่าถูกไหมฮะ
อืม
สรุปปิดจ็อบแล้วนะสำหรับทนายสายหยุดคือหยุดจริงๆแล้วเพราะทนายสายหยุดก็ยอมรับแรงกดดันเยอะแล้วก็อธิบายให้ทนายตั้มเข้าใจบอกว่าตั้งแต่ผมมาทำคดีให้กับพี่ก็คือให้กับทนายตั้มเนี่ยคนรอบข้างผมเนี่ยก็เดือดร้อนไปด้วย
ไอ้ตอนแรกเราไม่รู้เลยนะว่าพี่สายหยุดจะหยุดนะแต่ว่าอาจารย์ปานเทพก่อนหน้านี้1วันโพสต์
ค่ะ ค่ะ
Facebook
มันมีสัญญาณบางอย่างมาแล้วคือเอาจริงๆแนวทางในการทำคดีของทนายสายหยุดเนี่ยเหมือนจะให้เจรจาให้แบบก็เอาเขามาก็คืนเขาไปซะลักษณะแบบนี้แต่ทนายตั้มเขายืนยันว่าเขาจะสู้ทีนี้ตั้งคำถามต่อแล้วใครจะมาเป็นทนายให้กับทนายตั้มถูกไหมคะคือทนายตั้มเนี่ยในส่วนตัวเป็นทนายอยู่แล้วว่าความเองก็ได้แต่ข้อมูลพยานหลักฐานถ้าอยู่ในเรือนจำมันหาไม่ได้ไง
เออ ครับ
มันหายากเหลือเกินอาจจะทำงานยากเพราะฉะนั้นน่าจะมีทนายหลายคนก็เลยพุ่งเป้าเอ้าทนายอาคมไหมทนายอาคมเนี่ยยืนยันชัดเจนไม่ทำคดีให้กับทนายตั้มเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องผิดใจกันแต่เขาก็ไม่ได้บอกเหตุผลนะว่าผิดใจกันเรื่องอะไรยังไงแต่ยังมีความสัมพันธ์อันดีระหว่างเมียกับเมียเมียทนายอาคมกับเมียของทนายตั้มเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นทนายความให้กับเมียทนายตั้มโอเค กับคุณเดือนเนี่ยโอเคทำให้ได้แน่นอนนะคะแต่ไม่มีทางที่จะรับว่าความให้กับทนายตั้มอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็มีการพูดคุยกับทนายสายหยุดเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะก็เห็นหลักฐานน่ะพอมากางกันดูทนายอาคมบอกว่าแหมก็คิดเห็นตรงกับทนายสายหยุดเหมือนกันสู้ยังไงอ่ะสู้ไปมันก็ไม่ชนะอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าสู้เลยดีกว่านี่คือมุมมองของทนายอาคมนะคะส่วนสาเหตุที่ทนายตั้มยังยืนยันว่าจะขอสู้ต่อทนายอาคมมองว่ายังไงบ้างเขาก็บอกน่าจะมี2กรณีอย่างแรกเลยเนี่ยทนายตั้มน่าจะมีความมั่นใจว่าสามารถจะชนะคดีได้และกรณีที่2ก็คือว่าทนายตั้ม น่าจะรอให้คดีเนี่ยถึงชั้นศาลแล้วค่อยเจรจากับมาดามอ้อย ส่วนตัวเนี่ยทนายอาคมเห็นว่าอยากให้ทนายเดชาเนี่ยเข้ามาเป็นทนายความให้กับทนายตั้มเพราะทนายเดชาพี่เดหรืออาจารย์เดถือได้ว่าเป็นคนที่มีความอาวุโสมีความสนิทสนมกับทนายตั้มมากชี้เป้าไปเลยบอกพี่เดนี่แหละเหมาะสมที่สุดนะคะคือเอาจริงๆทนายอาคมบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ผิดใจกับทนายตั้มแต่พอผิดใจกันแล้วมันก็ยากที่จะกลับคืนดีกันน่ะแล้วทนายอาคมยังบอกฝั่งนั้นนะเขามีการถามมาด้วยนะ ฝั่งของทนายตั้มถามพี่อาคมว่าผมจะรอดไหมพี่
อืม
คือเขาก็มีความหวั่นใจแล้วก็กลัวๆอยู่เหมือนกันนะคะแต่ทนายอาคมเขายืนยันชัดเจนนะถ้าจะเอากฎหมายไปเอาเปรียบกับชาวบ้านน่ะคือทนายอาคมบอก ไม่เห็นด้วย และก็คิดว่าไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะคะ คือยังไงก็ตามแต่ทนายอาคมบอกยังยืนยันว่าจะว่าความให้กับภรรยาของทนายตั้มแต่ในเฉพาะชั้นสอบสวนเท่านั้นนะทันทีที่คดีถึงชั้นศาลก็จะยุติการเป็นทนายความด้วยเหมือนกันเพราะก็มองอย่างนี้ว่าน่าจะมีคนอื่นที่เหมาะสมมากกว่าแล้วก็เชื่อว่าภรรยาของทนายตั้มเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเรื่องเงินที่ทนายตั้มไปโกงมาดามอ้อยมาซื้อบ้าน เพราะฉะนั้นก็เลยให้คำแนะนำลูกความไปก็คือลูกความก็คือคุณเดือนให้คำแนะนำกับภรรยาของทนายตั้มว่าเอาคืนบ้านเขาคืนโฉนดที่ดินให้กับมาดามอ้อยซะแต่ทางทนายตั้มเนี่ยตอนนี้มันติดปัญหาอยู่ว่าทนายตั้มเขาไม่ยอม มันก็เลยทำให้ลูกความก็คือภรรยาของทนายตั้มเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำได้ไงเพราะว่าผู้ต้องหาสองคนเนี่ยมีการจดทะเบียนสมรสซึ่งกันและกันซึ่งสินสมรสก็จำเป็นว่าจะต้องมีการยินยอมของทั้งสองฝ่าย คือตอนนี้สิ่งที่ทนายอาคมทำได้ก็คือมีการยื่นหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน 500,000 บาทเพื่อใช้ในการประกันตัวลูกความตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณานั่นเองลองฟังดูนะคะทนายอาคมค่ะ
ในฐานคิดของผมเนี่ย เวลาผู้ที่ให้เนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ให้เงิน กับเรามาเนี่ยเขาก็ทวงถามทวงคืนเนี่ย โดยหลักเนี่ยผู้รับเนี่ย ก็ควรจะต้องคืน หรือเข้าไปเจรจากับเขาด้วยความสุภาพด้วยความอ่อนน้อม นะครับจะเอาไปใช้อะไรจะคืนได้เท่าไหร่อย่างน้อยๆมันควรจะคืนแต่ถ้าจะบอกว่า คืนแล้วก็หมดตูดก็ไม่รู้จะตอบอะไรไม่มีคำตอบอันนี้ครับเพราะฉะนั้น แนวทางยังไงมันก็ทำคดีด้วยกันต่อไปไม่ได้ เราไม่ทำมันดีกว่าคุณปฏิตาหรือน้องเดือนเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องในขั้นตอนการรับโอน บ้านพร้อมที่ดินอันนี้นะครับมูลค่าประมาณสัก43 ล้าน ทีนี้ถ้าคุณปฏิตาเนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นเงินที่เอามาซื้อบ้านเนี่ยเป็นเงินที่ได้มาจากการฉ้อโกงพี่อ้อย มันก็สมควรที่ปฏิตาเนี่ยก็จะเอาโฉนดที่ดินเนี่ยไปวางไว้ที่ศาลนะครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง ตอนแรกก็ประสานกันเนี่ยก็ตกลงกันว่าจะทำแบบนี้ อันนี้นะครับแต่พอวันศุกร์เข้าไปแล้วเนี่ย ก็มีคำสั่งไม่อนุญาตให้นำโฉนดไปวางศาลก็ต้องยุติไปอันนี้ครับแล้วก็เป็นเหตุผล หลักอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมก็ ของปฏิตาเนี่ยก็ขอยุ่งแค่ชั้นสอบสวนพอ
เนี่ยแหละค่ะ คือทนายอาคมก็มาอธิบายเพิ่มเติมไงว่าทนายพยายามหาทางออกให้กับภรรยาของทนายตั้มแล้วเอาโฉนดไปวางซะ แต่พอไปคุยกับทนายตั้มทนายตั้มบอกเอาแล้วผมอ่ะแล้วผมล่ะผมจะเอาหลักทรัพย์อะไรในการประกันตัวออกมา คือไอ้ตรงเนี้ยที่เห็นไม่ตรงกัน แล้วมันก็มีประเด็นสังคมที่ตามมา เอาไหนตั้มบอกตั้มรักเมียไง ทำไมไม่ให้ช่วยเมียออกมาก่อน แต่บางกระแสก็มองกันอย่างนี้ แล้วก็วิเคราะห์กันต่อเนื่องว่าตั้มต้องการที่จะออกมาเพื่อสู้คดี เพราะว่าเหมือนกับตัวเองอะถ้าออกมาจะมีประโยชน์มากกว่า
มันหนักกว่าด้วย
คือ
ทนายตั้ม
อันนี้เป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันไปประมาณนี้ค่ะ
สิ่งที่พี่อาคมพูดต่อหน้าสื่อมวลชนเท่าที่ท่านผู้ชมฟังเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ถือว่าเป็นคำพูดที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าพูดว่าถ้าคุณได้เงินเข้ามาแต่ว่าเจ้าของเขาไม่ได้ให้คุณ
อืม
แล้วเขาทวงเงินคืนเนี่ยจริงๆแล้วคุณควรจะเอาเงินไปคืนเขาและพูดกับเขาด้วยความสุภาพอ่อนน้อมแต่กลายเป็นว่าตั้มบอกว่าให้โดยเสน่หาแล้วก็ไปท้าคนนู้นคนนี้ดื่มเยี่ยว71แก้วแบบนี้มันโอหังเกินไปไหม
ค่ะ ใช่
ถูกไหมฮะท่านผู้ชม พี่สายหยุดก็บอกเช่นเดียวกันว่าก็ควรจะคืนเงินเขาไปนะฮะเพราะฉะนั้นคำพูดของไม่ว่าจะเป็นทนายอาคมก็ดีทนายสายหยุดก็ดีอาจารย์ปานเทพมองว่าสิ่งเหล่านี้ถือว่าดีมากเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีครับและรู้สึกยินดีเพราะส่วนตัวเนี่ยมองคนไม่ผิดหรอกนะก็คือทนายสายหยุดเนี่ยเขาเป็นคนมีธรรมในใจนะตั้งแต่แรกแล้วนะครับเขามาทำคดีให้ตั้มเนี่ยคือหาหนทางหาหลักทรัพย์เงินทั้งหลายเนี่ยคืนพี่อ้อยไปซะหาทางเจรจาแล้วพยายามเนี่ยประนีประนอมให้ตั้มเนี่ยยอมรับผิดให้ได้แต่ฝั่งนั้นน่ะหัวชนฝา
ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับ อาจารย์ปานเทพยังบอกต่อใครจะเป็นทนายความให้ตั้มนะไม่ว่าจะเป็นทนายเดชาหรือทนายเกิดผลนะครับตรวจสอบเอกสารให้ดีนะระวังจะซวยไปด้วยและอาจารย์ปานเทพมองนะครับว่าทางรอดเดียวของทนายตั้มคือเปิดปากรับสารภาพ
อืม ค่ะ
คืนทรัพย์สินทั้งหมดของพี่อ้อยให้เร็วที่สุด
เอาอะไรเข้ามาก็คืนเขาไปซะ
ถูกต้องและการสารภาพเหล่านี้ครับมันคือการแสดงออกในการสำนึกผิดให้ศาลท่านเห็นท่านจะได้เมตตา ฟังอาจารย์ปานเทพดูครับ
ค่ะ
ก็ขอชื่นชมความกล้าหาญนะครับและมีจิตใจอันเป็นธรรมของทนายสายหยุดที่ได้ตัดสินใจไม่กระทำความผิดเอาเอกสารที่ล่อแหลมว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นเท็จหรือการปลอมแปลงเอกสารเข้าสู่สำนวน เพราะถ้ามีการกระทำความผิด ไปแล้ว อาจจะคลี่คลายแก้ไขไม่ได้นะครับหรือหากรู้ว่าเอกสารไม่เหมือนกันแล้วยังฝืนนำเข้าในสำนวนต่อผมเรียนตามตรงนะครับว่า ทางผู้เสียหาย จะฟ้องทนายทุกคนถ้ามีการนำเอกสารที่ปลอมแปลงเข้าสู่สำนวน
อาจารย์ปานเทพนะครับเอาสัญญาว่าจ้างทำแอปหวยออนไลน์ออกมาโชว์แล้วก็อธิบายคร่าวๆนะครับเพราะแกอธิบายเรื่องแอปเนี่ยมาหลายรอบแล้วอีกทีหนึ่งนะครับก็คือรายละเอียดสัญญาฉบับที่2ที่มีการเว้นช่องว่างเอาไว้มีการปรับเลื่อนให้เอกสารเนี่ยแยกแผ่นกันระหว่างผู้รับจ้างกับผู้ว่าจ้างเจตนาเพื่อให้มีการแก้ไขข้อความด้านหน้าเนี่ยได้อาจารย์ปานเทพบอกว่าเอกสารที่ทนายสายหยุดนะครับมีเนี่ยก็คือลงวันที่5กุมภาพันธ์ปี66แต่เอกสารที่อาจารย์ปานเทพมีเนี่ยก็คือ3กุมภาพันธ์ปี66แต่เซ็นถึงวันที่5กุมภาพันธ์นะครับฝั่งนั้นทำเอกสารขึ้นมาใหม่ก็คือตั้มเนี่ยแหละเพื่อให้สอดรับกับเวลาโดยลืมไปว่าเอกสารทั้งคู่เนี่ยได้ส่งไฟล์
ค่ะ อืม
PDF ซึ่งเซ็นแล้วส่งให้คู่สัญญา ส่วนตัวอาจารย์ปานเทพมองว่าสิ่งที่ทนายตั้มเนี่ยพยายามจะดัดแปลงข้อความในสัญญาอยู่ที่ข้อที่1ท่านผู้ชมข้อที่1คืออะไรโดยการตัดเรื่องเงิน2ล้านยูโรทิ้งหรือไม่
อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่งัดกันออกมานะคะคือทีนี้หลายคนก็ตั้งคำถามขึ้นมานะคะบอกโอ้โหหลักฐานค่อนข้างแน่นแบบนี้และอีกฝ่ายหนึ่งก็คือแบบมีการเอาข้อมูลออกมาเปิดเผยกันด้วยนะคะแล้วทนายตั้มเนี่ยยังจะสู้ต่อจะได้หรอทนายสายหยุดก็ถอนตัวด้วยมันมีมุมมองหนึ่งจากทนายเกิดผลแก้วเกิดค่ะหลังจากที่ทนายสายหยุดถอนตัวนะคะทนายเกิดผลก็มาบอกอย่างนี้ว่าเอาจริงๆนะคือทนายตั้มเนี่ยเขาก็เป็นทนายความเขาก็ว่าความให้กับตัวเองได้นอกจากนี้เขาก็ยังมีพรรคพวกมีลูกทนายความคือลักษณะอีกหลายต่อหลายคนเป็นลูกน้องเขาอะแล้วก็มีการตั้งธงตั้งทีมกันอยู่แล้วคือโดยส่วนตัว ทนายเกิดผลเองก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าทนายตั้มเขามีแนวทางในการสู้อยู่แล้วส่วนเรื่องการประกันตัวจริงๆทนายตั้มเนี่ยเขาอยากให้ภรรยาของเขาได้รับการประกันตัวออกมาก่อนนะแต่เนื่องจากว่าทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยมันถูกอายัดไปหมดแล้วเหลือหลักทรัพย์เพียงอย่างเดียวที่จะเอามาวางเพื่อประกันตัวก็คือบ้านที่จังหวัดสมุทรสาครคือถ้าเกิดว่าเอาตรงเนี้ยไปประกันตัวภรรยาอย่างที่ทนายอาคมบอกเนี่ยตัวทนายตั้มเองอ่ะก็จะไม่มีหลักทรัพย์ไว้ประกันตัวเองเพื่อจะออกมาสู้คดีเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้เสียสละนี่คือประเด็นแล้วเอาจริงๆทนายเกิดผลเนี่ยเขาก็มีโอกาสในการเข้าไปคุยกับทนายตั้มที่เรือนจำมา
เป็นเพื่อนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะล่าสุดนะคะทนายเกิดผลมองด้วยบอกว่าถ้าเกิดมองในมุมของศาลเนี่ยภรรยามีโอกาสได้ประกันตัวมากกว่าทนายตั้มคือเท่าที่ดูตอนนี้ทนายตั้มเนี่ยโดนคดีประมาณ 4-5 กรรมอาจจะต้องติดคุก 15-20 ปี
พี่เดย์บ้างว่ายังไงบ้างรู้ไหมฮะท่านผู้ชม เมื่อวานนอกจากเราคุยกับทางพี่เกิดผลแล้วไปที่พี่เดย์กันบ้างทนายคลายทุกข์พี่เดย์บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็นทนายความให้กับตั้มนะครับซึ่งตั้มนะก่อนหน้านี้ก็เตรียมทนายความเอาไว้แล้วล่ะซึ่งไม่ใช่ทนายสายหยุดออสเตรเลีย เตรียมทีมไว้ก่อนเหรอคุณก้อย
มีการเตรียมไว้ก่อนคือเอาจริงๆอ่ะพอเขารู้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะว่าทางฝั่งเจ๊อ้อยเนี่ยจะมีการฟ้องใช่ไหมคะเขาก็มีการตั้งทีมทนายกันไว้แต่เป็นข้อมูลตั้งแต่เมื่อ 19 กันยายนนะคะ19 กันยายนที่พี่เดย์บอกไว้ว่าเขาคุยกับทนายตั้มแต่ตั้งแต่ทนายตั้มเข้าไปในเรือนจำพี่เดย์ไม่ได้คุยกับทนายตั้มอีกเลย
ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหมคุณก้อยท่านผู้ชมประเด็นคือพี่เดย์จะรับงานไหมเพราะพี่สายหยุดประกาศยุติแล้วนี่
ค่ะ แบ่งรับแบ่งสู้
นักข่าวก็ถามเลยแบ่งรับแบ่งสู้ท่านผู้ชมฮะจะรับก็ไม่ใช่จะปฏิเสธก็ไม่เชิงเอ้าพี่เดย์ว่าไงลองฟังกันดูฮะ
ค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามีทีมงานอยู่แล้ว ทีมงานในการที่จะต่อสู้คดีกับ พี่อ้อยเนี่ย เขาเซตทีมงานไม่นานแล้ว นะรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมีการแจ้งความเมื่อมัน19 กันยาอะไรเงี้ยนะหลังจากนั้นเนี่ยพอเขารู้ว่ามีการแจ้งความที่ปากช่องเนี่ยเขามีการเซตทีมงานวางแผนวางรูปคดีอะไรไปเสร็จสิ้น นะคือไม่ใช่ชุดของทนายสายหยุดนะครับนะมีการ วางทีมไปแล้ว
สมมติก็ให้ทนายเดชาไปเป็นทนายให้
คือมันเป็นเรื่องในอนาคตอ่ะ เรื่องในอนาคต เราไม่สามารถที่จะ ตอบได้ในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นไง มันตอบยากเพราะวันข้างหน้าเราจะเป็นทนายเขาหรือเปล่าแต่ว่าผมก็เคยให้คำแนะนำทางด้านกฎหมายเขามาตลอด
นะครับก็ยังไม่ได้ ตอบแบบชัดเจนซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องตามกันต่อนะครับว่าคดีของทนายตั้มแล้วใครจะรับไม้ต่อจากพี่สายหยุดหรือทนายปาเกียว
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอติดตามเรื่องนี้กันแล้วกันนะคะ
ครับ